นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเขามองว่าราคาข้าวปี 2024 จะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ไปทำข้อมูลมาแทบจะเรียกว่ารับประทานข่าวแทนข้าวนะครับ
อืม
<laughs> สำหรับชิ้นนี้ก็ ถ้าจะพูดถึงการคาดการณ์ในปี
ครับ
2024 ครับคุณรัตพลเราก็ต้องไปดูปี 2023 ในภาพรวมนะครับที่เราจะเห็นว่าในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2023 นะครับสภาวะแห้งแล้งที่เกิดจากปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาเนี่ยได้ส่งผลให้ในเวลาต่อมาเนี่ยประเทศส่งออกรายใหญ่อย่างอินเดียนะครับมีปัญหาเรื่องการเก็บเกี่ยว
ครับ
แล้วก็ประกาศงดส่งออกข้าวนะครับทำให้ราคาข้าวในตลาดโลกปี 2023 ดีดตัวสูงขึ้น 21% ครับ
อืม
ทีนี้เราไปดูในปี 2024 นะครับการคาดการณ์ของธนาคารโลกก็ยังวิเคราะห์นะครับว่าราคาข้าวจะยังสูงอยู่ในปี 2024 ในกรณีที่อินเดียยังคงมาตรการการงดส่งออกข้าวประเภทที่ไม่ใช่ข้าวบาสมาตีนะครับและปรากฏการณ์เอลนีโญอยู่ในระดับกลางและรุนแรงครับ
ครับข้าวนี่เป็นส่วนประกอบหลักนะของคนจำนวนมากดังที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ย
ครับ
ความเป็นไปของข้าวนี่จะมีผลกระทบกับผู้คนมากน้อยแค่ไหนครับคุณเยี่ยมยุทธ
ต้องเรียกว่ามีแน่นอนครับคุณรัตพลอย่างที่ฟิลิปปินส์นะครับที่เป็นประเทศนำเข้าข้าวรายใหญ่อันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ทางประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสนะครับประกาศเพดานราคาข้าวเมื่อวันที่ 5 กันยายนหลังราคาข้าวพุ่งสูงแตะเป็นประวัติการณ์ในรอบ 14 ปีก่อนที่พอสต็อกข้าวเริ่มกลับมาเป็นปกติก็ ยกเลิกมาตรการไปในเดือนถัดมานะครับ ผมได้คุยกับผู้ประสานงานจากมาซิพักนะครับที่เป็นองค์กรพัฒนาเอกชนเครือข่ายเกษตรกรนักวิทยาศาสตร์และภาคประชาสังคมในฟิลิปปินส์ชื่ออัลฟี่ปูลุมบาริส ให้ข้อมูลกับ VOA Thai ว่าราคาอาหารที่พุ่งสูงขึ้นส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อชาวฟิลิปปินส์โดยเฉพาะคนที่มีรายได้อยู่ต่ำกว่าเส้นยากจนครับ
With the increasing food prices, no, it has impacted much of the buying capacity of
อัลฟี่กล่าวนะครับ ว่า
the wage earners and
หากในอนาคตเนี่ย มีปัญหาเรื่องการเก็บ
farmers as well.
เกี่ยวข้าวใน
As the increases in
ประเทศส่งออกนะครับอย่างอินเดียยกตัวอย่าง
food fuel price, it has eaten
และ ฟิลิปปินส์มีชาวนาที่เลิกปลูกข้าวเนื่องจากไม่สามารถแข่งขันกับราคาข้าวโลกได้นะครับเขาบอกว่าฟิลิปปินส์อาจจะมีวิกฤตอาหารขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะ
about 10% their wage. So, and if you are
ฮะ
living below the poverty
และเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเราไปดูทางอินโดนีเซียนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรก็ประกาศด้วยครับว่าผลกระทบจากเอลนีโญอาจทำให้อินโดนีเซียต้องนำเข้าข้าวเป็นปริมาณสูงสุดถึง 5 ล้านตันในปี 2024 อันนี้ก็เป็นผลกระทบของสังคมที่รับประทานข้าวเป็นอาหารหลักในจานข้าวแต่ละมื้อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเมื่อ วิเคราะห์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับนอกจากนโยบายของอินเดียแล้วเนี่ย สภาพอากาศในปีหน้าครับคุณรัตพล
ครับ
ยังเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของการวิเคราะห์ราคาข้าวนะครับ
อืม
หน่วยงานด้านสภาพอากาศของสหรัฐคาดการณ์นะครับว่าเอลนีโญจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ซีกโลกเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกข้าวปริมาณมหาศาลรวมถึงไทยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ พอมีสัญญาณของราคาข้าวที่อาจจะสูงขึ้นในปีหน้าเนี่ยคำถามก็คือชาวนาไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากราคาข้าวที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ VOA Thai ก็ได้คุยกับอานงค์มุ่งเตยซึ่งเป็นชาวนาจากจังหวัดขอนแก่น คุณอานงค์ก็เล่าว่าต้นทุนการทำนาเนี่ยสูงขึ้นมากนะครับแต่ว่าราคาข้าวหน้าโรงสีท้องถิ่นก็กลับไม่ปรับตัวสูงขึ้นตามตลาดโลกเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงคุณอานงค์ครับ
ตลาดโลกขึ้นก็จริง แต่เถ้าแก่โรงสีเขาบ่ขึ้นน่ะ สิไปเฮ็ดจั่งใดเขาได้เงินอยู่นำเขา เราแก่ไป เราแม่นเขาซื้อเท่าใดเราก็ต้องได้ขาย เราบ่แก่กลับคืนมาดอก เพราะว่ารถเราก็จ้างไป ไปฮอดไปถึงโรงสีแล้วเท่าใดเราก็ต้องขาย
ครับคุณสายสุดาจำเรือนดีซึ่งเป็นเจ้าของกิจการโรงสีเล็กๆในจังหวัดชัยภูมิก็กล่าวกับ VOA Thai ครับว่าการควบคุมราคาจากโรงสีขนาดใหญ่และพ่อค้าคนกลางทำให้ชาวนาแทบไม่ได้กำไรจากราคาที่เพิ่มขึ้นเลยครับ
เป็นจังซี่ทุกปีละค่ะก็ขึ้นมาช่วงนี้ซื่อๆขึ้นมาช่วงคล้ายๆว่าเขาหาซื้อยากแล้วเก็กเขาค่อยซื้อค่อยขึ้นให้เพื่ออยากได้เขาไหมค่ะอยากให้คนขนไปขายแต่บัดที่นี่เวลานาเขาเขียวเนาะ คนอยากมีเงินไปซื้อปุ๋ยชาวนามันก็ต้องได้ขนเขาไปขายเนาะค่ะมังหันมันก็ถือลงคือเก่า มันไม่ได้อยู่กับเขาตั้งมาไหมค่ะคล้ายๆว่าสันว่าอยู่กับโรงสีซะดิบุ เวลาหัวชาวนาเดือดร้อนอยากได้เงินไปซื้อปุ๋ยเสียเขาก็ลด คันนาเขาอึดเขาก็ขึ้นเพื่อเขาอยากได้ไหมค่ะ
ครับก็เป็นเสียงสะท้อนจากชาวนาไทยนะครับที่ยังตั้งข้อสงสัยว่าราคาข้าวที่อาจจะขึ้นในปีหน้านะครับพวกเขาจะได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่าซึ่งก็อันนี้เป็นปัจจัยที่ต้องจับตาทั้งในระดับโลกนะครับแล้วก็ในระดับประเทศที่เรากำลังเจอสภาวะปัญหากันอยู่นะครับคุณรัฐพล